นั่นแมงมุมหน้าคน
เจ้าพวกนี้เล็กกว่าไอ้ตัวนั้นมากคงเป็นลูกหลานของมัน
มากันเพียบเลย
อย่า ร่างกายยังฟื้นไม่เต็มที่
ข้าเองก็เหลือพลังไม่มากนักนึกไม่ถึงเลยอ้อ
ทำไงดีอะ
รู้แล้ว ข้าจะใช้อาวุธลับฆ่าแมงมุมปีศาจหน้าคน แมงมุมพวกนี้ตัวเล็กยังโตไม่เต็มที่ ข้าอาจพลิกสถานการณ์ได้ หากใช้อาวุธนี้ได้อย่างเหมาะสม เจ้าเอาอันนี้ไป
ฮะ พี่พี่ใช้เธอข้าดูแลตัวเองได้
เจ้ายังจำที่ข้าพูดได้หรือเปล่า
ข้าจะบอกเจ้าว่า
ฮะ
ข้าสามารถปกป้องน้องสาวข้าได้
สัตว์ประหลาดน้อยลุยกันเลยดีกว่า
ทำไมตายยากนักวะ
อืมเพราะเจ้ามันอ่อนไงล่ะ หลงหลงเข้ามาแล้ว ย่า หลงหลงไม่เป็นไรนะ
ใครอยากให้ช่วยกัน
เพราะพวกเจ้าที่ข้าถึงต้องลำบาก เฮ้ย
อันตรายอย่าแตะต้องเสียวอู่นะ
หืม
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
ไม่เป็นไรนะเสี่ยวอู่
อาวุธนี่สุดยอดไปเลย
จริงด้วย ไม่ใช้วิญญาณยุทธยังฆ่าแมงมุมพวกนี้ได้ตั้งเยอะ
อืมเอ่อ ทั้งเออพี่ซานของชิ้นนี้ขายให้ข้าได้ไหม
ขายเหรอ
ข้าเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือข้าไม่อาจปกป้องตัวเองถ้าเกิด
เออ ข้าไม่ขายหรอกกลับไปแล้วข้าจะทำให้ใหม่
ฮะเออแบบนี้มันจะดีหรือเปล่านะ
ดีสิ ถ้าหากเจ้าเกรงใจแล้วก็ค่าวัสดุเจ้าจ่ายเองก็ได้
อืมเสี่ยวซานเราเป็นเพื่อนซีกันใช่ป่ะ
รู้แล้วนะทำให้อยู่แล้ว
เย้วู้
กลับไปข้าจะทำให้พวกเจ้า
เจ้าเด็กพวกนี้รวยๆทั้งนั้นอาวุธลับของเจ้าทำง่ายซะที่ไหนล่ะจะคิดเงินเท่าไหร่ก็คิดไป
อาจารย์เจ้าพูดถูกต้องเสี่ยวซานเราไม่ให้เจ้าขาดทุนหรอก